ตอนนั้นทำมาดีๆอะพี่มือบิดที่จะอยู่แล้วอะ เราต้องไปนั่งฝืนไขแบบ <laughs> จะมานั่งขับแบบใช้
ต้องสุด paper มันพอดีใช่ไหมเนี่ย
ครับมันจะมันจะบัง บ่ามันพอดีบังคับตัวมันพอดีพี่ เราอัด อัดเต็มหน่อย เราจะนั่งเต็มพอดีครับถ้า paper มันดี มันจะไม่เป็นอย่างที่พี่ถ่ายรูปมันจะเป็นว้าวว้าวอ่ะ อัดตึงทีนึง เดี๋ยวตึงทีนึง